ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตอนที่สิบเอ็ด ตรวจสอบภาวนา พาพบวิบากกรรมไปอยู่บ้านดอนเงินกุมภวาปีอยู่สองเดือนกว่า ท่านอาจารย์อ่อนญาณสิริเพิ่นว่า เพิ่นจะไปสอนญาติพี่น้องแม่ออกของเพิ่นให้รู้จักภาวนา ให้รู้จักการปฏิบัติกรรมฐาน เพิ่นไปคราวนั้นก็พอได้แต่ทำให้โยมญาติพี่น้องของเพิ่นรู้จักศาสนาดีขึ้น แต่คนเฒ่าแม่ชีบุญมาไม่ฟัง ไม่ลงให้ลูกชาย ได้แต่ต่อว่าให้กับลูกชายว่า ครูบาก็ได้บวชแล้วอยู่ค้ำศาสนาแล้ว ได้พบปะครูบาอาจารย์ใหญ่ หมายถึงท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตมาแล้ว บวชแล้ว ผัดเอาแต่ความโกรธมาว่าให้อีแม่ อย่าห่วงอีแม่เลย อีแม่ฟังธรรมฟังเทศของเพิ่นครูอัญญาดีบ้านม่วงไข่ เพิ่นมาอยู่โปรดสอนเอาอีแม่ อยู่นี่อยู่บ้านจิปาขีนี่ ศีลอีแม่ก็หูจัก กรรมฐานภาวนาก็รู้จักบ่ตายเปล่าดอก ครูบาอาจารย์มาอยู่มาเยี่ยมบ้านก็ดีแล้ว ให้ว่าให้กับหมู่ญาติพี่น้องทั้งหลายให้เขาหูตาสว่างขึ้นมาได้อีแม่ก็ดีใจแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง แม่ชีเฒ่ามาหาผู้ข้า มาพร้อมกับสาวขาวคนงาม มาเว้ากับผู้ข้าว่า มีบนเด้อครูบาเณร ขอให้อยู่ไปตลอดชีวิตเด้อ อย่าไปสึกออกมาหาโลกทุกนี้ แม่ชีหูเห็นมาหมดแล้วว่า มันทุกข์ขนาดไหนในชีวิตนี้ มาอยู่นี่ก็ขอให้อยู่นานๆแน่ หมู่ข้าน้อยลูกหลานจะได้ทำบุญทำทาน แม่ชีปีนี้ก็เฒ่าแก่หลายแล้ว อยู่โปรดให้เหิงเหิงแน่ จากนั้น คนเฒ่าก็เล่าว่า มาจากร้อยเอ็ด อพยพมาอยู่กุมภวาปี แก่แล้วจึงได้รู้จักศีลรู้จักธรรม ชีวิตนี้ทุกหลายมีลูกยี่สิบคนตายสิบยังเหลือสิบ ทำให้ทำนาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แม่ชีนี้เป็นบาปกับต้มไหมนี่แหละบาปหลายแห่ง เราสังเกตดู โอ้คนเฒ่านี้เป็นคนแข็งแรง พละกำลังดีร่างใหญ่กินได้มากทำงานไวรวดเร็ว อยู่บ้านป่าบ้านดงไม่ทำอะไร อาหารก็ปลาแง่หนองหาน ไปอยู่นั่น เขาเอาแต่ปลาละมาให้ฉัน ท่านอาจารย์อ่อนว่า แม่ออกผู้เฒ่านี้จิตใจยังกังวลอยู่กับบาปกรรม ต้มฝักหลอก ทำไหมสาวไหมตายไปหลายแสนหลายล้านตัว บอกว่าอย่างใดให้ปล่อยให้วางอย่าเอาของเก่ามาคิดก็ยังเอามาคิดอยู่ คนเฒ่าก็ว่า ครูบาเณรบวชแต่น้อยแต่หนุ่ม ยังบ่ได้ทำบาปอีหยัง ขอนิมนต์ตั้งใจให้ได้เด้อมาช่วยแม่ชีแน่ อัญญาครูดีเพิ่นก็บอกสอนแม่ชีอยู่ดอกว่า ของเก่าการกระทำอันผิดพลาด ห้ามบ่ให้คิดมา บ่ให้คิดถึงบาปของเก่า ให้ใส่ใจแต่ในบุญของใหม่ ทำความดีและรึกถึงศีลให้ภาวนา แม่ชีก็พยายามเต็มที่อยู่ จากนั้นคนเฒ่าก็ถามถึงบ้านเกิดเมืองนอน ประเพณีของพวกภูไทยอาชีพการเป็นอยู่การอบรมจากครูบาอาจารย์ เราก็เล่าให้ฟัง คุยกันยืดยาวอยู่กับคนเฒ่าแม่ชีบุญมา ไปอยู่บ้านดอนเงินคราวนั้นล่ะ ราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านอาจารย์อ่อนญาณสิริ ก็บอกให้โยมพาทำห้างร้านที่พัก ให้อยู่ระหว่างกอไผ่สามกอใต้ต้นไม้ยางใหญ่ วันหนึ่ง ปฏิบัติวัดถากเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเดินจงกรมจนมืด แล้วขึ้นที่พักไหว้พระสวดมนต์ นั่งภาวนาต่อไปจนดึก ก็ลุกไปปัสสาวะครั้งหนึ่ง มันยังไม่ง่วง ก็นั่งภาวนาต่อไปอีก ได้ยินเสียงไก่ขันกก ก็รู้สึกตัวเองนั่งภาวนาอยู่ มันรู้ของมันอยู่ รู้ไปได้อีกสักพักหนึ่ง ก็มีจุดแสงสว่าง จุดน้อยๆ สีแดง สีขาว และสีเขียวอยู่ใกล้กัน จากนั้นก็ยาวใหญ่เชื่อมเข้าหากัน เป็นอันเดียวกันหมด ดวงใหญ่เท่ากับดวงพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงในขอบฟ้ายามเช้า เราเข้าใจว่าเป็นพระอาทิตย์ แต่ก็รู้ทันมันอยู่ว่า กำกับรู้ของตัวเองอยู่ จึงกำหนดรู้เอาดวงไฟนั้น เป็นบริกรรมรู้อยู่ เป็นอารมณ์รู้อยู่ มันเหมือนกับจิตเราก็แจ้งสว่างอยู่อย่างนั้นด้วย มันก็อยู่เป็นสุขสบายอยู่ นั่งอยู่ จนเช้าสายได้เวลาบิณฑบาต ท่านอาจารย์อ่อนญาณสิริมาเรียก เนน เนน แม่นนอนตายแล้วหรือนี่ เจ้าสิมานอนกินบ้านกินเมืองอยู่นี่บอ ลุก ลุก สายแล้ว เราก็สะดุ้งรู้สึกตัวขึ้น จิตถอน ดวงไฟนั้นก็หาย ความสว่างในจิตก็ดับหายไป ทีนี้ท่านอาจารย์อ่อนก็สังเกตเห็นเราลุกออกมา จีวรก็คล้องอยู่ไม่งัวเงีย ไม่สลึมสรือ ไม่ง่วงเหงา ตื่นลุกขึ้นก็แช่มชื่น ไม่มีขี้หูขี้ตา แจ่มใสกระปรี้กระเปร่า มันสดใสอยู่ภายใน อิ่มอยู่ภายใน ท่านอาจารย์อ่อนจึงถามว่า เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่ ครับ ผมนั่งภาวนาอยู่ครับ เป็นอย่างใด เป็นดวงไฟครับ ใหญ่ประมาณใด เท่ากับพระอาทิตย์ขึ้นขอบฟ้ายามเช้าครับ นานเท่าใด ตั้งแต่ไก่ขันกกครับ เออ ดี จากนั้นก็พากันออกไปบิณฑบาต พอกลับไปขอนแก่น ท่านอาจารย์อ่อนญาณสิริ ก็ไปเล่าให้เพื่อนครูอาจารย์สิงห์กันตยาขโมฟัง เพื่อนครูอาจารย์สิงห์ก็ว่า เป็นวาสนาของเณรจาม จากนั้นมา ท่านอาจารย์อ่อนก็ไม่ค่อยด่าว่าหรือโกรธให้เราเท่าใดนัก เราได้โอกาส จึงมาเล่าเรียนปรึกษากับเพื่อนครูอาจารย์สิงห์โดยละเอียด เพื่อนก็ให้อุบายว่า อย่าไปเผลอให้มีสติเป็นผู้รู้อยู่เสมอ อารมณ์ต่างหากรู้ต่างหากภาพนั้นต่างหาก ให้รู้แบบแยกอย่ารู้แบบรวม มันยังบอกเก่งชำนาญ ในภายใน ตั้งใจไปเถิดแต่อย่าคิดหาอารมณ์แบบเดิมนั่นอีก หากจะเกิดจะเป็น ก็เป็นภายในจิตใจของเรานี้เองดอก อย่าลืมอย่าเผลอต้องมีสติมั่นอยู่กับตัวผู้รู้นั่น ท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เคยเป็นครูมูล ครูประโยคมัธยมอยู่โรงเรียนวัดสางโศกเกษมศิลป์ เป็นครูสอนหนังสืออยู่สี่ปี เพื่อนครูอาจารย์มั่นภูริทัตโต เสาะหาเห็นแล้วก็ชักชวนให้มาฝึกหัดปฏิบัติ เพื่อนเทศสอนอบรมพระเณรว่า เราได้ดีเพราะเทวทูตสูตรชราสูตรเป็นปฐม แต่ต้นออกปฏิบัติ ครั้นพอตั้งใจของตนไว้ได้แล้ว ก็ได้กายคตาสูตรเกิดได้ในภายในของตน จึงตัดสินใจตามท่านอาจารย์ใหญ่ออกมาปฏิบัติจนวันนี้ ถ้ายังเป็นพระสูตรก็อยู่ในตำรับตำราแต่ถ้าเราเอาปฏิบัติในภายในน้อมเข้าหาภายในนี้ก็เป็นปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติตามปริยัติ ส่วนผลนั้นก็จะตามมามีมาเองดอก ท่านอาจารย์ฟั่นอาจารโร เรียนถามเพื่อนครูอาจารย์สิงห์ว่า กายคตา เป็นของสาทานทั่วไปหรือครับ ทั่วไป แต่ชัดเจนในอาการใดอาการหนึ่งเฉพาะตรงกับนิสัยสันดานที่ตนเองเคยอบรมต่อหลายภพต่อหลายชาติ ของผมนี้หัตถยังคือหัวใจมันชัดเจน ก็เป็นอาการกายคตาสำหรับพิจารณาของผมมาโดยตลอด อันนี้ มันตรงกับที่ท่านอาจารย์ดีเล่าให้หมู่พระเณรฟังว่า ครูบาอาจารย์สิงห์เป็นคนหัวใจใหญ่ ภายในหัวใจ มีซองหัวใจ บรรจุน้ำเลี้ยงหัวใจสีใสขาวไม่ขุ่นข้น ครูอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เก่งในอุบาย การเทศสอนผู้คนให้ตั้งใจในการปฏิบัติพระศาสนา ให้ละทิ้งประเพณีอันไร้สาระ ผู้คนเคารพศรัทธาต่อเพิ่นมาก และในยุคนั้น คนเขารู้จักเพิ่นครูอาจารย์สิงห์ มากกว่ารู้จักเพิ่นครูอาจารย์มั่น และเพิ่นครูอาจารย์เสา เป็นผู้มีอำนาจ พระเณรเกรงกลัวมาก ผู้ข้าไม่กลัวเพิ่น มีอะไรก็เข้าหา เข้าเล่า ให้เพิ่นฟังได้ตลอด เพราะเวลาเพิ่นแก้ปัญหาให้ เราก็ได้ปัญญา ได้ความรู้ดีมากขึ้น อายุสิบแปดปี อยู่ขอนแก่น บ้านหนองขาม หนองโจด ตอนเช้าเข้าหมู่บ้านบิณฑบาต มีนางสาวกำลังเป็นสาวอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปี มาแย่งกันใส่บาตรให้เรา มาทุกวัน ทั้งสามคนแย่งกันใส่ก่อน ใครได้ใส่แล้วกับจับแขนเราเขย่า พร้อมเรียก ไอ้เนน ไอ้เนน หรือพี่เนน พี่เนน บางวันจับแขน บางวันจับมือ บางวันจับบาตรเขย่า ผู้สาวเมืองขอนแก่น ดื้อแท้ๆละยุคสมัยนั้น ไม่รู้เหตุผลอะไรที่เขามาทำอย่างนั้น ได้แต่ท่านอาจารย์อ่อน ว่าให้เราสอนเขาว่า อย่าทำแบบนี้ มันเป็นบาปเป็นกรรม แต่เพื่อนครูอาจารย์สิงห์ก็ไม่ว่าอะไร ได้แต่บอกว่าให้ตั้งใจสำรวมระวัง ตั้งใจรักษาศีลของตนใหม่ ให้สะอาดบริสุทธิ์ ตั้งใจเอาใหม่ โห อาหารที่เขาเอามาใส่บาตรให้เรา ดีกว่าอาหารที่เขาใส่ให้แก่ครูบาอาจารย์ เฉพาะใส่ให้เราฉันอิ่มสามองค์สี่องค์ของคนเดียวนะ ผู้ข้าอยู่นั้นได้ก็สามสาวนั่นละใส่บาตรให้ฉัน อยู่โคกเหล่างานนั่นละ ทำกุฏิให้พระเณรอยู่แล้วเป็นหลังๆ แล้วให้ขึ้นอยู่ตามลำดับพรรษา ไปอยู่ใหม่ๆก็ปักกรดกลางกรดกัน อยู่ตามร่มเงาไม้ ตามเง่าไม้โจด กอที่มันใหญ่ พอกุฏิผู้ข้าแล้วเสร็จ ก็อยู่ได้แค่หกวัน วันที่เจ็ด ขณะขึ้นกระไดนั้น มือเราก็ดึงแม่กระได ทำให้กระไดหงายมาทางคน กระไดก็พลิก เลยล้มลงทั้งคนทั้งกระได กระดูกสันหลังกลางหลังก็ไปกระแทกเอากับตอไม้ชาติ ที่เขาตัดตอจำดิน เอามาทำเป็นเสากุฏิ ก็เริ่มเจ็บหลัง แต่วันนั้นมา ปลายมือปลายเท้าก็มึนชา แรกๆก็พอไปบิณฑบาตได้ หลายวันเข้าก็ลุกไม่ได้ พระเณรเอาเข้ามาส่ง อยู่วัดศรีจันทร์ให้หมอมาดูแลรักษา แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ขอให้พระที่มาเรียนหนังสือเขียนจดหมายแจ้งมาบ้าน ให้พ่อออกไปรับ พ่อออกเป่าเกอะอ้ายแดงอ้ายเจ๊กเอาเกวียนไปรับ มาแต่วัดศรีจันทร์มารักษาอยู่บ้าน หมอเขาว่าเป็นโรคเหน็บชามีโอกาสหายถ้ารักษาอย่างถูกวิธี มาถึงบ้านแล้วร้องไห้ทุกวัน กลางคืนดึกๆก็ร้องไห้ไม่อยากสึกกลัวไม่ได้บวชพระ และเป็นภาระให้กับญาติพี่น้อง ปีที่กลับมาแต่ขอนแก่น ปีนั้นอายุเข้ายี่สิบปี หวังจะบวชพระแล้วดีใจอยู่ แต่ก็มาตกกระไดกุฏิ ป่วยเป็นเหน็บชามึนชาตามมือตามเท้าปวดมึนสันหลังปวดตามกระดูกข้อต่อที่สุดจนเดินไม่ได้ เริ่มป่วยก่อนจะเข้าพรรษาป่วยหนัก พ่อออกไปรับ ท่านอาจารย์สิมพุทธาจาโร ก็บวชพระแล้วก็เข้าพรรษา ตัวเราก็ตั้งใจไว้ว่า ตกแลงนี้อายุครบบวชคงจะได้บวชเป็นพระแล้วล่ะ ดีใจอุ่นใจอยู่สุขใจอยู่ ตั้งใจว่าพอจะบวชพระจึงจะแจ้งให้ทางพ่อออกแม่ออกญาติพี่น้องได้รู้ว่าอยู่ทิศใดทางใด แต่สุดท้าย ก็สู้กรรมไม่ได้ ป่วยแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน เสวยวิบากกรรมของตน พ่อออกเอาเกวียนไปรับมารักษาอยู่สามปีจึงทุเราขึ้น กินยาต้มยาหม้อเครื่องดำ เป็นตำรายาของท่านอาจารย์ฟั่นอาจาโร ท่านอาจารย์ดีฉันโน เพิ่นบอกไว้ว่าให้ใช้เครื่องยาดำมีอ้อยดำข้าวดำซ่านดำเยี่ยวโคดำอย่างอื่นอีก แต่ล้วนแต่เป็นของดำทั้งหมด กินมากกินต่างน้ำ นอนป่วยอยู่สามปีกว่า กระดิกกระเดียดตึงตัวไม่ได้ พอออกแม่ออกพี่น้องต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเสียขี้เสียเยี่ยวทำบาปให้พ่อแม่พี่น้องอยู่หลายปี ปล้ำลุกปลุกนั่งอยู่อย่างนั้น เป็นบุญอย่างที่ท่านอาจารย์ฟั่นอาจาโรมาอยู่จำพรรษาอยู่วัดหนองน่อง มาแต่งยาหม้อดำรักษาให้ให้กำลังใจหลายอย่าง นอนป่วยอยู่นั้น ไม่หวังอันใด ทุกทรมานกายทุกใจ ไม่มีใจจะอยู่ ร้องไห้เสียดายการบวชของตน ระลึกแต่ว่า เกิดมาขี้โรคอายุสั้น ความดียังไม่ได้ทำ จะบวชพระตามความตั้งใจก็ยังไม่ได้บวช บุพกรรมให้ตายก่อนก็อาจเป็นได้ นอนป่วยอยู่ตอนนั้นได้แต่พิจารณาความตาย คนมียศเขาก็ตาย คนมีบาปเขาก็ตาย คนมีบุญเขาก็ตาย คนแข็งแรงมีกำลังเขาก็ตาย คนมีฤทธาศักดานุภาพเขาก็ตาย พระอริยะ พระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็นิพพานไปเหมือนกัน ตัวเรานี้ประสาอะไรต้องตายแน่นอน อยู่ไหนอย่างไรต้องตาย ไหว้พระสวดมนต์ท่องมนต์ต่างๆขณะนอนป่วยอยู่นั้นมิได้ขาด จำพระปริตรบทไหนก็ท่อง ทบทวนไปมา ไม่ยอมให้นอนป่วยอยู่เฉย กำหนดภาวนาไปด้วย เรารำคาญที่สุด ตอนกินข้าวแลง พอออกไม่ออกต้องบังคับให้กิน ข้าวเที่ยงข้าวแลงนี้ ต้องกลั้นใจละอยากให้หายโรค มาคิดดูตอนนี้ เห็นท่าจะหายด้วยการกินข้าวตำมือ แม่ออกเอาข้าวก่ำข้าวดำมา ตำกับซก และเอามาต้มกินน้ำข้าวต้มทั้งเปลือก ตอนเช้าหลวงปู่ฟั่นอาจาโรมาบิณฑบาต เห็นหน้าเห็นผ้าเหลืองของเพิ่นแล้ว พออุ่นใจสุขใจได้บ้าง เพิ่นจะถามทุกวัน เณรจามเป็นแนวไหน ดีขึ้นไหมวันนี้ เป็นยังไงดีขึ้นบอ ตัวเราก็พอลุกไปได้เป็น ก็พอได้ใส่บาตร แต่ก็ลำบาก พอลุกไปมาได้ เพื่อนครูอาจารย์ฟั่นอาจาโรก็จากจาริกไปขอนแก่นอีก ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นแล้ว ก็ตามไปส่งบาตรพระเณร อยู่วัดปฏิบัติพระเณร แต่พระเณรหมู่ใหม่นี้ เป็นลูกศิษย์ของเพื่อนครูอาจารย์เสากันตสีโร พากันมาแต่อุบล และที่จรไปจรมาก็มีอยู่ พอดีขึ้นเดินไปได้ไกลๆแล้ว ภูเขาแถวนี้รอบๆบ้านห้วยทรายนี้ ห่อเอาข้าวเอากับเอาน้ำเต้าน้ำได้แล้ว ก็ออกเดินทางปีนภูปีนก้อนหินเดินภาวนาไป ดูนั่นดูนี่ไป ภูปูนภูก่องถ้ำเกิ้งหินกองถ้ำปูลูภูคำชะอีภูหนองกระปาด ภูหลังดำภูผากูดภูกะโลนไปจนทั่วหมด เพื่อให้เอ็นอ่อนยืดหยุ่นแข็งแรง เอาหนังสือเจ็ดตำนานสิบสองตำนานของพ่อออกไปท่องทบทวน บุพกรรมของการป่วยคราวนี้ บวชพระแล้วพิจารณาดูว่า เป็นโทษมาจากกรรมอันใด จึงได้รู้ว่า เป็นเศษของบาปกรรมที่ใช้ยางน่องชุบลูกธนู ทำสงครามกับพวกพม่า ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา กับบุพกรรมที่ฆ่ากษัตริย์ห้าร้อยองค์ เมืองลิชวี ในยุคที่เกิดเป็นพันธุนเสนาบดีของพระเจ้าปัสเสนทิโกศลเมื่อครั้งต้นๆพุทธกาล ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสารธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่างแนวทางประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติหลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่สิบเอ็ดนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณจเรรุยาพรและครอบครัว ขออุทิศบุญกุศลเป็นปฏิทานามัย ให้แก่บุพการีญาติพี่น้องผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมาทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า